ส่วนข่าวต่อไปค่ะพูดถึงอาชีพหนึ่งที่เดี๋ยวนี้หลายคนก็หันมาทำนั่นก็คือไรเดอร์เพราะว่ามันก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรเราก็มักจะแบบซื้อออนไลน์หรือไม่ก็ไม่ได้ไปที่ร้านละสั่งเนี่ยแหละให้ไรเดอร์มาส่งหรือว่าพวกอาหารก็จะมีไรเดอร์เนี่ยนะคะที่เขา
อืม อืม
รับหน้าที่มาส่งอาหารให้กับเราหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นมันมีจุดที่ให้ไรเดอร์มาจอดนะรวมตัวกันเพื่อที่จะรอรับออเดอร์
ถ้าตรงนี้มีออเดอร์เข้ามามันรับได้หลายทางเพราะว่าเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของออเดอร์ละ
ถูกต้อง เหมือนอาจจะตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามร้านที่มันเป็นโซนการขายอาหารเยอะๆดังๆก็จะเห็นพี่ไรเดอร์เนี่ยเขาจอดรอกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยบางทีก็ต้องระวังเหมือนกันเตือนพี่ๆไรเดอร์เพราะว่าบางทีเราคิดว่าอุ๊ยก็เพื่อนร่วมงานกันทั้งนั้นอาจจะเผลอไม่ระมัดระวังตัวเผลอประมาทเสียบกุญแจเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอมิจฉาชีพที่เขาปลอมตัวมาในคราบของไรเดอร์แบบนี้นะคะไปดูคลิปจากภาพวงจรปิดกันค่ะคุณผู้ชมเนี่ยบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานพี่ผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมสวมแจ็คเก็ตสีเขียวนะเดินเข้าไปแล้วก็ไปขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าคลินิกแห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นแต่ว่าไม่ใช่รถตัวเองนะจ๊ะ
อืม
เนี่ยแหละขโมยไปเรียบร้อยแล้ว
นั้น
ไม่ใช่รถเขาเลยนะคะตำรวจได้ภาพหลักฐานมาก็เลยไปขยายผลแล้วก็แกะรอยตามเลยขี่ไปที่ไหนยังไงบ้างจนไปเจอว่าเป็นไรเดอร์ของบริษัทแห่งหนึ่งอันนี้ก็คือเขาก็อาจจะใช้อาชีพนี้บังหน้าเนาะไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ทำแบรนด์นี้หรือสวมเสื้อสีเขียวแบบนี้จะเป็นไปซะหมดนะคะคุณผู้ชมก็เขาทำอาชีพนี้บังหน้าก็พอได้หลักฐานต่างๆก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
อาใช่ๆๆ โอ้ แล้วของกลางอะไรมากขนาดนี้อะ
โอ้คุณพี่เขาก่อเหตุมาโชกโชน
โอ้โฮ
เล็งแต่รถจักรยานยนต์ค่ะอ๋อเนี่ยแหละอย่างที่บอกนะคะเขา ผู้ต้องหาคือนายอนุสิทธิ์อายุ 40 ปีเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวิธีของเขานะก็คือระหว่างที่เขาขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งของเนี่ยเขาก็จะสอดส่องมองหาละรถของเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยแหละโขกรถจักรยานยนต์เนี่ยถ้าใครเผลอเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้นี่แหละสบโอกาสเลยค่ะเขาเรียกว่าเข้าทางโจร
อื้อฮือ
นะไม่ทันระวังเนี่ยก็จะโดนละหายไปเดือนเดือนนึงเนี่ยเขาขโมยมาอุ้ย 2-3 เดือนเขาขโมยมาแล้ว8 คันค่ะคุณขา
อื้อฮือ
คิดดูสิถ้าเกิดว่าไปส่องเจอปุ๊บขโมยปั๊บเนี่ยแหละขี่ไปเลยก็งงเหมือนกันนะว่าเอ้าแล้วตอนไปขโมยคุณพี่ขี่รถอะไรไปอะแล้วไม่เอารถตัวเองกลับเหรอ
เออ
ก็คือไปเจอปุ๊บขี่รถเข้าไปทิ้งรถตัวเองไว้ก่อน
อืม
แล้วพอเอาไปขายได้เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาเอารถตัวเองอะไรแบบนี้หรือเปล่าพอขโมยได้ไปปุ๊บเขาก็จะไปขายต่อให้กับพรรคพวกราคาคันละ 5,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็เอาเงินไปใช้เอาไปเล่นพนันแหมแต่ละเรื่องดีๆทั้งนั้น
วนๆเวียนๆ
วนๆเวียนๆอยู่กับสิ่งเสพติดหรือว่าพนันนี่แหละนะคะบอกเอาไปใช้พนันออนไลน์ตำรวจก็ขยายผลจับผู้รับของโจรมาได้จับจากคนที่ซื้อรับซื้อเขามาก่อนแล้วก็ขยายผลเนี่ยนะคะได้คืนมา4 คันส่วนที่เหลือถูกประกาศขายผ่านช่องทางออนไลน์ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยอยากจะฝากเอามาเตือนกันหน่อยเรื่องของความประมาทบางทีเผลอน่ะคิดว่าแป๊บเดียว ไปเอาออเดอร์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
เป็นความไว้ใจด้วยเนาะ
เสียบกุญแจรถทิ้งเอาไว้เนี่ยอย่าเด็ดขาดเลยนะคะเอาลองฟังเจ้าหน้าที่เขาเตือนกันหน่อยค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครับเกิดจาก การใช้รถหรือความประมาทเลินเล่อของผู้ใช้รถนะครับ เนื่องจากว่า ประชาชนเนี่ยบางครั้งก็ รีบนะครับ แล้วก็ไม่ ลืมที่จะถอดกุญแจรถออกไป หรือ ไม่สะดวกหรือด้วยความ รีบร้อนนะครับ ก็ไม่ได้ล็อกคอรถนะครับ
เนี่ยแหละค่ะหนึ่งเลยเนี่ยคุณอย่าเผลอลืมพวกกุญแจทิ้งเอาไว้หรือถ้ามันมีอุปกรณ์อะไรที่ล็อกได้ทำซะหน่อย
อ่านข่าวมาเยอะแยะกระทั่งคนที่ล็อกชั้นหนึ่งที่คอล็อกชั้นหนึ่งที่ล้อก็ยังโดนเอาไปแล้วอันนี้คือเปิดทางสะดวกใส่กุญ่แจไว้สุดฤทธิ์อันตรายจริงๆนะคะ
ถูกต้อง ใช ค่ะบางทีเนี่ยเราก็ต้องผ่อนกุญแจที่แบบว่า
จริง
รถไม่ได้ใช้แต่ยังผ่อนไม่หมดเลยนะแล้วจะทำอาชีพอะไรได้ล่ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นไรเดอร์แล้วคุณโดนอุปกรณ์ทำมาหากินไปแล้วอ่ะ
เรื่องใหญ่นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ